สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ว่าในเดือนธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีกรกฎกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีกรกฎนั้นถือเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะคะ มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีกรกฎนั้น มักจะมีความอ่อนโยนนะคะ มีความอ่อนหวาน จิตใจดีมีเมตตา เรียบร้อยละมุนละไม สดใสร่าเริง มักเป็นคนแก่ช้านะคะ และส่วนใหญ่จะหน้าเด็กกว่าอายุจริงค่ะ แล้วก็มีผิวพรรณที่ผ่องใสนะคะ สำหรับบางท่านอาจจะมีผิวคล้ำบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะผิวดีเนียนละเอียดเป็นเงางามค่ะ แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านอีกด้วยนะคะ มักเป็นคนใจอ่อนขี้สงสาร มีจินตนาการที่ดี รักสวยรักงาม ช่างเอาอกเอาใจ แล้วก็มักจะใส่ใจรายละเอียดของบุคคลที่อยู่รอบตัวดีค่ะ ส่วนใหญ่จะมีความรักความผูกพันกับครอบครัวสูงนะคะ รักองค์กร รักที่ทำงาน มีความโอนอ่อนผ่อนปรนอยู่ในตัวเอง อีกทั้งยังมีความสามารถในการปรับตัวที่ดีอีกด้วยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับบางท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่าในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมจนถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้นะคะ ถือว่าอิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภและยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุอีกด้วยนะคะ ซึ่งเรือนพันธุนั้นก็จะหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง ยวดยานพาหนะ ที่ดิน บ้านเรือนที่อยู่อาศัย รวมไปจนถึงกิจกรรมการงานค่ะ เดินจรส่งเกณฑ์อัมพุเกณฑ์ให้กับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ ซึ่งเกณฑ์อัมพุเกณฑ์นี้จะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ส่งเสริมวาสนาบารมี เปรียบประดุจดังมีบุญนำพาวาสนาส่งเสริมค่ะ ทำให้ชีวิตของท่านค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะหยิบจับทำสิ่งใด ก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกิจกรรมการงานกันบ้างนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ โดยเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งค่ะ ถือว่าดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน เดินโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีนั้น ก็จะหมายถึงการเติบโต และยังหมายถึงความมั่นคงอีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังเดินจรได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ส่งเสริมดวงชะตาและความสมบูรณ์พูนสุขให้กับชีวิตของท่านค่ะ โดยท่านอาจารย์มหาบรรเทาจันทสอนนะคะ ท่านเคยกล่าวเป็นบทกลอนถึงอุดมเกณฑ์เอาไว้ว่า อุดมเกณฑ์ถ้าคิดก็ดุจเดือน ลาภมาเยือนหลากหลายอยู่มากมาย จึงส่งผลให้การงานของชาวราศีกรกฎนั้น ค่อนข้างจะมีความสุขความสำเร็จต่อเนื่อง เกือบตลอดทั้งเดือนเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ ท่านก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีเกณฑ์ได้ปรับเงินเดือน หรือได้โบนัสก้อนโตนะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่อง จะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการเข้าประกวดแข่งขันชิงชัย เช่น ชิงรางวัล สอบแข่งขัน สอบสัมภาษณ์ สอบเข้ารับราชการ หรือว่าประมูลงาน ท่านจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และสำหรับท่านที่ตกงานคอยงานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานดีๆทำค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังกันบ้างนะคะ สำหรับอิทธิพลของดาวอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน นอกจากจะเดินจรได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่เสริมดวงชะตาแล้วนะคะ ดาวอังคารยังเดินจรได้เกณฑ์พินทุบาทอีกด้วยค่ะ ซึ่งเกณฑ์พินทุบาทนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ให้โทษของดวงดาวนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีกรกฎที่เกิดในวันอังคารค่ะ ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ เพราะว่าการควบคุมอารมณ์ของท่านในช่วงเดือนนี้ค่ะ ถือว่าจะมีความแปรปรวนไปนะคะ ควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ เรียกว่าเป็นช่วงที่หัวร้อนง่าย หรือว่าเกิดทิฐิมานะ หรืออาจจะมีอีโก้มากจนเกินไปค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้งานที่กำลังปังของท่านนะคะ อาจจะพังลงได้เช่นกันค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ไปจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ปีหน้า เป็นเวลาโดยประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งค่ะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านนะคะ เดินโคจรเข้าเรือนอริค่ะ ซึ่งเรือนอรินั้นก็จะหมายถึงปัญหา และยังหมายถึงอุปสรรคค่ะ ซึ่งถือว่าในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะคะ การงานของท่านก็อาจจะมีสะดุดติดขัดหรือว่าเกิดปัญหาอยู่บ้างค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องการเงินนั้นถือว่าโดยภาพรวมค่ะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ การเงินในฝั่งขาเข้าของท่านยังถือว่าเป็นช่วงที่งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขให้กับท่านเป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีนักษัตรกุลนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ถือว่าการเงินของท่านในฝั่งขาเข้าจะคล่องตัวดีเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในปีนักษัตรชวด ท่านค่อนข้างจะมีสภาพคล่องในฝั่งขาเข้าที่ดีเป็นพิเศษค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะได้โบนัสก้อนโต ได้ค่าคอมมิชชั่นพิเศษ ได้เงินจากการให้โดยเสน่หา หรือว่ามีลูกหนี้นำเงินมาใช้คืนนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะได้โชคจากลาภฟลุกเป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ถือว่าดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านนะคะ เดินโคจรได้เกณฑ์พินทุบาทกับดวงชะตาค่ะ ซึ่งเกณฑ์พินทุบาทนั้นถือว่าเป็นเกณฑ์ให้โทษนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนหลัง ดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน เดินโคจรในเรือนอรินะคะ ซึ่งเรือนอรินั้นก็จะหมายถึงรายจ่ายและหนี้สินค่ะ จึงมีแนวโน้มว่าในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ท่านอาจจะมีรายจ่ายมากค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นรายจ่ายเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นรายจ่ายเพื่อบุตรหลานค่ะ หรือว่าบริวารของท่านนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ รายจ่ายเพื่อการท่องเที่ยว กินข้าว ดูหนัง ฟังเพลง และสำหรับบางท่านอาจหมายถึงการผ่อนชำระค่าสินค้าและบริการ รวมไปจนถึงการปิดยอดหนี้เป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ สำหรับโชคลาภนั้น ถือว่าในเดือนธันวาคมนี้ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวโชคลาภของท่านนะคะ เดินโคจรในตำแหน่งอัมพุเกณฑ์ค่ะ และดาวอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นดาวโชคลาภจากการเสี่ยง แล้วก็เป็นดาวโชคลาภจากการลงทุนนะคะ เดินโคจรได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ค่ะ ซึ่งทั้งสองเกณฑ์นี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ส่งเสริมดวงชะตาของท่าน ให้มีโชคมีลาภค่ะ และท่านจะหยิบจับทำสิ่งใด ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นเงินเป็นทองนะคะสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชค ชอบลงทุนที่มีความเสี่ยง หรือว่าชอบในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆ ถือว่าในเดือนธันวาคมนี้ เป็นเดือนแห่งโชคของท่านเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ ถือว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของความรักและเงินตรา เดินโคจรในตำแหน่งอัมพุเกณฑ์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะคะ ดังนั้นโดยภาพรวมก็ส่งผลให้ชีวิตของท่านค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์พูนสุขค่ะ เข้าทำนอง Lucky in Love Lucky in Game นะคะ คือท่านปังทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินค่ะ แถมยังมีโชคเกี่ยวกับเรื่องความรักอีกด้วยนะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ ถือว่าท่านและคนรักของท่านนะคะ ก็จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ โดยอาจจะมีกิจกรรมต่างๆทำร่วมกันบ่อยครั้งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การไปท่องเที่ยว กินข้าว ดูหนัง ฟังเพลง และสำหรับบางคู่ อาจหมายถึงการอยู่ติดบ้านมากขึ้น โดยช่วยกันดูแลบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะมีการทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูให้ดูเรียบร้อยงดงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ถือว่าในเดือนธันวาคมนี้ ท่านค่อนข้างมีโชคเรื่องความรักและเพศตรงข้ามค่ะ ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะได้พบเจอบุคคลที่พึงใจนะคะ ซึ่งอาจจะได้รับการแนะนำจากญาติ หรือว่าจากผู้ร่วมงานค่ะ และหากท่านได้พูดคุยกันแล้วมีเคมีที่ตรงกันนะคะ ท่านก็สามารถสานความสัมพันธ์ต่อได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังสำหรับท่านที่มีรักนอกสมรสกันสักนิดหนึ่งนะคะ โดยในเดือนธันวาคมนี้ ท่านอาจจะมีปัญหาวุ่นวายปั่นป่วนหรือว่าร้อนรนใจอยู่บ้างค่ะ และหากท่านปกปิดเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็อาจจะต้องระวังค่ะว่าในเดือนธันวาคมนี้ ความลับของท่านอาจแตกได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องสุขภาพพลานามัยกันบ้างค่ะ หากเรามองแบบภาพรวมนะคะ ถือว่าอิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวพระเคราะห์ใหญ่นะคะ ยังคงเดินโคจรในเรือนมรณะค่ะ ซึ่งเรือนมรณะนั้นก็จะหมายถึงการป่วยไข้นะคะ ดังนั้นชาวราศีกรกฎอาจยังต้องคงดูแลในเรื่องของสุขภาพของตนเอง ของคนรักคู่ครอง รวมไปจนถึงบุพการีของท่านให้ดีเป็นพิเศษอย่าได้ประมาทค่ะ และหากเรามองเฉพาะในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ถือว่าสุขภาพกายของชาวราศีกรกฎนั้นไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงค่ะ แต่สุขภาพใจนั้นอาจจะยังต้องดูแลอยู่นะคะ เนื่องจากมีแนวโน้มว่าอารมณ์ของท่านอาจจะมีความแปรปรวนค่ะ สำหรับบางคนเนี่ยเหมือนคนเลือดจะไปลมจะมา น้อยใจง่าย หัวร้อนง่าย หรือว่าบางทีก็มีเรื่องให้คิดมากจนนอนไม่หลับเป็นต้นค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ ขอให้ท่านมีสุขภาพกายใจที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ